สำเร็จเด็ดดี บ่มีแล้วเหลือแต่ตั๋ว เขารู้กั๋นทั่ว
ขายตั๋ว
ขายตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟ ขายตั๋วเครื่องบิน ขายตั๋วรถไฟ ขายตั๋วหนัง
เยอะมาก
น้ำประปา บ่มีโฮงหนัง โฮงนวดขับบาร์ บ่มีโคลา แฟนต้า เป๊ปซี่ บ่มีเนื้อสัตว์ ผักน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกิ๋นข้าวจี่ บ่มีน้ำหอม น้ำปรุงอย่างดี แต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ๋ ขอบคุณครับ มีน้ำแดง
มีน้ำแดง มีน้ำสมุนไพร มีน้ำ
นี่เป็นแกงฮังเลนะครับผม หม้อใหญ่มากเลย อาหารเหนือนะครับผม มีอะไรบ้าง
เยอะเลยอะ
พามาชมบรรยากาศเมืองเหนือนะครับ ไส้อั่ว ชัน
เพลงน้อยใจ๋งานี่เป๋นเพลงตี้
ครับ
ยาวมากครับ
ครับ ดูวิธีทำขนม